นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูคลิปนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวลือที่เป็นความจริงค่ะจากที่ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวลือว่านักร้องดังในอดีตนะคะท่านหนึ่งนะคะบอกถึงเป็นพิธีกรด้วยตอนนี้คือได้มีการเลิกรากันแล้วกับอดีตภรรยานะคะที่เป็นชาวต่างชาติค่ะสรุปก็คือเป็นพี่บอยพิษณุจริงๆนะคะก็ได้ออกมายอมรับค่ะแล้วก็โพสต์แบบนี้นะคะบอกว่าตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอแมนด้าและผมขอใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงเรื่องราวต่อทุกท่านครับช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเราทั้งคู่แต่เราจะพยายามก้าวข้ามผ่านไปให้ได้และเราจะทุ่มเทเพื่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรานั่นก็คือเฟรย่าแต่ตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อและก็คุณแม่ของน้องนะคะได้มีการยุติความสัมพันธ์กันในเชิงสามีภรรยาแล้วนะคะซึ่งนะคะที่ติดตามนะคะช่วงที่ผ่านมาค่ะก็จะมีกระแสข่าวนะคะบอกว่าสัมภาษณ์ออกมาบอยงานหดใช้เงินเก็บเก่านู่นนี่นั่นมันอาจจะพาดหัวข่าวนี้ได้แบบประมาณนึงแหละด้วยวิกฤตเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ด้วยแบบว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็การปรับตัวหรือว่ายุคดิจิทัลต่างๆแต่ทุกคนสังเกตไหมแอบสงสารคุณบอยพิษณุนิดนึงอ่ะคือบางที่ก็เล่นข่าวการทำมาหากินซะแบบตัวเราเองเรายังเห็นใจอ่ะคือในชีวิตเราอะค่ะมันก็จะต้องเป็นกราฟขึ้นกราฟลงกราฟขึ้นกราฟลงแล้วไม่ใช่ว่าแต่เรื่องของรายได้อย่างเดียวนะคะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของชีวิตเรื่องของสุขภาพทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงหมดหรือเราจะวนเข้าธรรมะแล้วเนี่ยงงมากเอาเป็นว่าทุกสถานการณ์นะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีซะทั้งหมดหรือว่าแย่ซะทั้งหมดนะคะแต่ว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรกับมันแล้วก็เรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันก็ถือว่าดีแล้วค่ะและทุกคนที่ดูคลิปนี้ล่ะคะเวลาที่มีปัญหาเนี่ยแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนกันบ้างนะคะลองคอมเมนต์มาเป็นวิทยาทานเผื่อเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆได้แบบว่าลองใช้เทคนิคนี้แล้วมัน work จริงๆมันช่วยชีวิตเราได้นะขอขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ